กระทรวงมหาดไทย สร้างนวัตกรรมใหม่ในการพิสูจน์ และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ผ่านแอปพลิเคชันไทยดี สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยดี ได้ทั้งระบบ Android หัวเว่ย iOS แล้วสมัครเข้าใช้บริการง่ายๆ ได้ดังนี้ โดยมีช่องทางการลงทะเบียน สอง วิธี หนึ่ง ลงทะเบียนด้วยตนเอง สอง ลงทะเบียนผ่านสำนักทะเบียน สำหรับการลงทะเบียนด้วยตัวเองง่ายๆ มีวิธีดังนี้ ยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการ โดยการอ่านข้อมูลจบครบถ้วน แล้วจึงกดปุ่มยอมรับหน้าจอแสดงเงื่อนไขขั้นตอนการลงทะเบียน ถ่ายรูปหน้าบัตรประจำตัวประชาชน ภายใต้กรอบที่กำหนดเมื่อเสร็จแล้ว ให้ตรวจสอบความชัดเจน และกดปุ่มยืนยันหรือถ่ายใหม่ ถ่ายรูปหลังบัตรประจำตัวประชาชน ภายใต้กรอบที่กำหนด เมื่อเสร็จแล้วให้ตรวจสอบความชัดเจน และกดปุ่มยืนยันหรือถ่ายใหม่ ตรวจสอบข้อมูล ถ้าถูกต้องให้กดปุ่มยืนยัน หรือสามารถแก้ไขข้อมูล ยกเว้นเลขบัตรประจำตัวประชาชน ถ่ายรูปด้านหน้าตรงตามกรอบที่กำหนด เมื่อเสร็จสิ้น สามารถยืนยัน หรือถ่ายรูปใหม่ได้ เพื่อทำการตรวจสอบกับฐานข้อมูลทะเบียนบัตรประจำตัวประชาชน กรมการปกครอง แอปพลิเคชันแสดงหน้าจอให้ประชาชนสร้างรหัสลับด้วยตัวเลข แปด หลัก และยืนยันรหัสลับอีกครั้ง โดยรหัสลับห้ามเรียงและไม่ซ้ำเกิน สี่ ตัว เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง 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 ยืนยันการสร้างสิ่งแทนดิจิทัล กดรหัสลับยืนยันการสร้าง เพียงเท่านี้ง่ายๆ ก็สามารถใช้งานบริการภาครัฐ และทำธุรกรรมต่างๆ ผ่านทางแอปพลิเคชันไทยดี สะดวก รวดเร็ว และที่สำคัญมีความปลอดภัยมากขึ้น ตัวอย่างบริการสำคัญที่สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดาย เช่น การตรวจสอบข้อมูลตนเอง เช่นข้อมูลส่วนบุคคล สวัสดิการ ทรัพย์สิน งานทะเบียนออนไลน์ เช่น แจ้งย้ายที่อยู่ คัดรับรองเอกสารทางทะเบียน จองคิวออนไลน์ ตรวจสอบสิทธิเลือกตั้ง เช่น ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้า แจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ และสามารถแสดงตนทั้งในสนามบินต่างๆ หน่วยงานภาครัฐ และส่วนต่างๆในสังคม แทนการใช้บัตรประจำตัวประชาชน